สวัสดีค่ะ วันนี้ Yun advisor นะคะ พาเพื่อนสมาชิกมาชม The New GLA นะคะ ที่รหัสเขาเขียนว่า เอช สองสี่เจ็ด นะคะ เรามาชมนะคะว่า Compact SUV ห้า ที่นั่งของ New Mercedes benz ตัวเนี้ยเป็นอย่างไร แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Yun advisor ก่อนนะคะ The New GLA คันนี้นะคะ เปิดตัวในราคาที่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เรามาดูที่ด้านหน้ากันเลยดีกว่านะคะ ด้านหน้านะคะ ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี High Performance นะคะ เห็นไหมคะที่กันชนหน้าค่ะ ตรงสเกิร์ตหน้านะคะ จะมีแนวช่องลมด้วยนะคะ แล้วกันชนหน้าเนี่ยเขารับกับแนวกระจังหน้านะคะ โดยที่กระจังหน้าเนี่ยก็มาพร้อมกับ Diamond Grille พร้อมหมุดโครเมียมเหมือนเดิมเลยนะคะ ชายกันชนด้านล่างก็มีโครเมียมให้ด้วยนะคะ กันชนหน้าเห็นไหมคะ ตกแต่งแบบ เอ เอ็ม จี Dynamic เลยค่ะ มาที่เครื่องยนต์เลยนะคะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง ซีซี เราเรียกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ สี่สูบ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยค่ะ มีแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะคะ ตัวนี้นะคะ เรามาด้วยระบบขับเคลื่อนเกียร์ เซเว่น จี ดี ซี ที เลยค่ะ ศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ แปดจุดเจ็ด วินาทีเลยค่ะ มาต่อมาเรามาดูด้านข้างกันเลยนะคะ เราเริ่มจากล้อกันก่อนดีไหมคะ ล้อนะคะของเราเป็นล้อขอบ สิบเก้า นะคะ ลาย ห้า ก้านคู่นะคะ แล้วก็ยางจะเป็นยางรันแฟตด้วยค่ะ เราก็ค่อยเจาะด้านข้างกันดูเลยนะคะ ว่าด้านข้างเนี่ยมีการดีไซน์มาใหม่เลยนะคะ ตัวรถเนี่ยเขาจะเพิ่มความเป็น SUV อย่างชัดเจนเลยนะคะ เริ่มด้วยที่เรามี Keyless Go มาให้เลยนะคะ รุ่นนี้ แล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยสีเดียวกับตัวรถที่ยุ่นชี้อยู่ตรงนี้ก็คือการดีไซน์ใหม่ของเขาคือประตูเนี่ยเขาจะให้คุมถึงชายล่างเลยค่ะ เหตุผลอะไรเหรอคะ เหตุผลว่าเวลาเราฝนตกฝุ่นต่างๆเปิดมาใช่ไหมคะ เวลาเราขึ้นรถเนี่ยตรงชายกางเกงเราค่ะ หรือว่าตรงหน้าแข้งต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเปื้อนไปหมดเลยค่ะ ตัวนี้เพิ่มการดีไซน์ใหม่ว่าให้เราขึ้นไปอย่างแบบสะดวกสบายจริงๆ ซุ้มล้อนะคะ เดี๋ยวดูที่ซุ้มล้อกัน ซุ้มล้อเนี่ยเขาก็ดีไซน์ให้ใหญ่ขึ้น ใต้ท้องรถก็จะสูงขึ้น ทำให้เรารู้สึกว่ามีความเป็น SUV ที่ดีขึ้นเลยค่ะ ความเป็น SUV ของ Mercedes benz นะคะ ก็ยังไม่ทิ้งความ Luxury คือเราจะมีคิ้วโครเมียมนะคะ ตรงกระจก ราวหลังคา มือจับ และตรงชายล่างนะคะ แล้วส่วนต่อมาที่บอกว่าซุ้มล้อใหญ่ขึ้นนะคะ เขาสามารถที่จะเปลี่ยนล้อได้ได้ถึง ยี่สิบเอ็ด นิ้วเลยนะคะ แล้วก็มีแผงกันเศษหินกระเด็นด้วยนะคะ ส่วนน้ำมันเนี่ย เราใช้เป็นน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า เช่นเดิมเลยค่ะ เรามาดูที่ด้านท้ายต่อเลยนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ สอง ชิ้นนะคะ แล้วก็ยังมีสปอยเลอร์ด้านบนอยู่นะคะ แล้วก็มีปลายท่อเป็นปลายท่อคู่นะคะ ช่องเก็บสัมภาระหลังนะคะ เขาบอกว่าเราสามารถใส่ได้ตั้งแต่ สี่ร้อยสามสิบห้า ลิตร จนถึง เจ็ดร้อยสามสิบหก ลิตรเลยนะคะ ไอ้ เจ็ดร้อยสามสิบหก ลิตรก็คือคุณต้องพับเบาะหลังไปให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ใส่เทิร์นเข้าไปถึงสูงๆถึงหลังคาค่ะ ได้ถึง เจ็ดร้อยสามสิบหก ลิตรเลยอะค่ะ แล้วด้านหลังนะก็จะมีตัวขอนะคะ เกี่ยวกันอะไรให้กันเลื่อนต่างๆได้ ส่วนตัวแผงม่านบังของด้านหลังนะสามารถเอาออกแล้วเก็บใต้ตรงที่เก็บของได้อย่างเรียบร้อยเลยนะคะ ตัวนี้จะมีกล้องหลังให้นะคะ แต่ไม่มีกล้องรอบคันนะคะ การปัดน้ำฝนด้านหลังก็ยังมีอยู่เลยนะคะ เบาะที่นั่งของคนนั่งด้านหลังนะคะ สามารถพับเป็น สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ ได้ด้วยนะคะ แล้วก็เวลาอยู่ด้านในเนี่ย สามารถดึงตรงกลาง ยี่สิบ ตรงนั้นค่ะ ดึงลงมาเพื่อจะหยิบของด้านหลังได้นะคะ ยุ่นไม่เคยยกรถ present รถแบบยกท้องขึ้นมาให้ดู เอาวันนี้ให้ดูชัดๆเลยนะคะ ช่วงล่างนะคะ ด้านหลังเป็นแบบ four link นะคะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบ MacPherson Strut นะคะ จะลดลงอยู่ประมาณ สิบห้า มิลนะคะ ตัวเนี้ย พวงมาลัยนะคะ เราก็จะเป็นพวงมาลัยแปรผันตามน้ำหนักความเร็วด้วยนะคะ ส่วนระบบบำบัดถ้อยเสียของเราเป็นยูโรหกเลยนะคะ ดูนะคะ ค่อยๆดูกัน เห็นสังเกตนะคะ ตัวจานเบรกเนี่ยก็จะมีตัวร่องระบายความร้อนด้วยค่ะ เรากำลังจะไปดูข้างในกันแล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูที่ยุ่นบอกดีไซน์ ดีไซน์ก็คุมประตูเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ตัวเนี้ยสบายเลยค่ะ ตอนนี้ขึ้นมาแล้วก็กางเกงยุ่นก็ไม่เปิดแล้วค่ะ ด้านในนะคะ ตกแต่งเป็น เอ เอ็ม จี Dynamic นะคะ พวงมาลัยเนี่ยเป็นแมนนวลนะคะ ปรับขึ้นปรับลง ส่วนด้านข้างจะเป็นด้านข้างซ้ายขวาเก้าอี้นะคะ จะเป็นไฟฟ้าพร้อม memory ด้วยนะคะ ลายนะคะ จะเป็นลายไม้ที่ตกแต่งเป็นลายคาร์บอนนะคะ ส่วนเครื่องเสียงเนี่ย เขาบอกว่าเครื่องเสียงของคันนี้จะมีเครื่องเสียงของเครื่องยนต์ออกมาทางลำโพงด้วย ส่วนที่ยุ่นเห็นตรงนี้ตรงนี้เห็นนะคะ ก็คือตัวยืดรับน่องอะค่ะ สามารถยืดรับน่องได้ออกมา หกสิบ มิลเลยนะคะ ช่องเก็บของก็ ใหญ่พอสมควร แดชบอร์ดนี้สวยงามเลยนะคะ จอเนี่ยจะเป็นจอใหญ่ สิบจุดสองห้า นิ้ว สอง จอเลยค่ะ ระบบ เอ็ม เอ็ม ซี ก็ยังมีมาให้ครบคันค่ะ ส่วนเบาะนะคะ เบาะเขาจะเป็นแบบ Artico Dinamica นะคะ แล้วก็เบาะเนี่ยจะเป็นเบาะดำนะคะ ด้าน ด้านข้างๆจะมีการเดินด้ายแดงตะเข็บคู่ แล้วมี lumbar support ให้นะคะ มีหลังคาเนี่ยก็จะเป็นหลังคาสีดำนะคะ มาส่วนตรงหน้าจอที่บอกเป็นหน้าจอของ สิบจุดสองห้า นิ้วตัวใหญ่เนี่ยนะคะ ก็เป็นหน้าจอสัมผัสค่ะ ก็ มี Navigator ที่สามารถอัปเดตฟรีได้ สาม ปี ช่องเก็บของวางของอย่างสะดวกสบายนะคะ แล้วก็มี Push Start อยู่ด้านซ้าย ช่องแอร์ก็มีไฟ Ambient Light ด้วยค่ะ ไฟ Ambient Light เนี่ยเรามี หกสิบสี่ สี สิบ แบบเลยนะคะ ส่วนด้านตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นช่องเก็บของ มีที่ใส่แก้ว มีปลั๊กชาร์จ ยู เอส บี นะคะ แต่ว่าตอนนี้ ยู เอส บี ของเราเนี่ยเป็น Type C แล้วนะคะ อ๋อ ยุ่นลืมบอกไปเดี๋ยวตอนท้ายๆคลิปยุ่นจะมี compare ระหว่างตัว จี แอล เอ ตัวใหม่กับ จี แอล เอ ตัวเก่าด้วยนะคะว่าแตกแตกต่างอะไรกันยังไงบ้างเดี๋ยวติดตามกันต่อด้วยนะคะ มาที่เก้าอี้ด้านหลังนะคะ เพราะว่าเก้าอี้ด้านหลังเนี่ยของ จี แอล เอ ตัวเก่าบางคนอาจจะนั่งรู้สึกจะไม่ค่อยสบายใช่ไหมคะ แต่ตัวใหม่เนี่ยคนที่สูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อัพถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ยเขามานั่งแล้วเขาบอกว่าเออสบายขึ้น เพราะว่าการดีไซน์ของเขาอ่ะเหมือนว่าเขาจะดีไซน์ว่าการนั่งเก้าอี้ด้านหลังอ่ะให้เหมือนกับนั่งเก้าอี้สบายๆอยู่ที่บ้านเลยอะค่ะ ไม่ต้องกังวลใจเลยนะคะ ส่วนช่องแอร์เนี่ยจะมีช่องแอร์ตรงพื้นให้ค่ะ ใต้เก้าอี้ของคนนั่งด้านหน้าจะมีช่องแอร์ลมเบาๆออกมาให้นะคะ ช่องตรงกลางด้านหลังก็สามารถเสียบ ยู เอส บี ชาร์จไฟได้อีกสองช่องเลยนะคะ ต่อมาเนี่ยค่ะด้านข้างด้านบนของคนนั่งด้านหลังค่ะก็จะมีขอเกี่ยวเสื้อแล้วก็จะมีไฟส่องอ่านหนังสือให้เช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะเป็นภาพเปรียบเทียบให้ดูนะคะว่า จี แอล เอ ตัวใหม่กับตัวเดิมเนี่ยต่างกันยังไงนะคะ โดยรวมยุ่นสรุปได้เลยนะคะว่าตัวใหม่เนี่ยเราจะสูงกว่าเดิม สิบสองจุดสอง เซน กว้างกว่าเดิม สี่จุดห้า เซน Headroom เนี่ยก็จะกว้างขึ้นทุกที่นั่ง Legroom ก็จะกว้างขึ้นอีก เพื่อตัวนี้เขาจะทำว่าจะเป็นแบบเอ่อ Compact SUV อย่างชัดเจนเลยค่ะ ตอนนี้เพื่อนสมาชิกก็เห็นหมดแล้วนะคะว่า The New GLA เป็นยังไง ตอนนี้อาจจะมีคนอยากทราบว่ามิติรถของ จี แอล เอ กับ จี แอล บี เนี่ยต่างกันยังไง ยุ่นมีแปะไว้ด้านท้ายแล้วนะคะ ตอนนี้สุดท้ายแล้ว อย่าลืมถ้าเกิดคลิปนี้ดีกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Yun Advisor ด้วย แล้วถ้าเกิดจะซื้อรถเบนซ์อย่าลืมติดต่อยุ่นนะคะ ไลน์ ไอ ดี yun underscore benz นะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ยุ่นสวัสดีนะคะ